ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสแบ่งปันพระคำวันละ5นาทีเช่นเคยนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะให้เราที่จะมีกำลังใจในทุกวันนะคะที่เราจะสู้นะคะด้วยกันนะคะพระคำวันละ5นาทีที่มาถึงพี่น้องในวันนี้ก็อยู่ในพระคำนะคะกิจการพระธรรมกิจการบทที่3ข้อที่1ถึง26นะคะก็จะพูดถึงว่าการเลี้ยวกลับมาหาพระคริสต์นะคะเมื่อพูดถึงการเลี้ยวกลับเราจะนึกถึงใช่ไหมคะเมื่อเราขับรถก็คือการ U-turn กลับมานะคะหลายครั้งเมื่อเราเลยป้ายหรือว่าเราวิ่งผ่านเลยไปนะคะอาจจะยอมเสียเวลาหน่อยนะคะในการ U-turn กลับมาเพื่อถึงเป้าหมายนะคะโดยไม่ไปแล้วไปเลยเมื่อเรารู้ตัวเราก็จะ U-turn กลับมานะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะก็วันนี้พระคำของพระเจ้าก็ค่อนข้างยาวสักหน่อยนะคะเป็นตอนที่ อัครสาวกอัครทูตนะคะที่จะพูดถึงนะคะการทำภารกิจของพระเจ้านะคะเมื่อเราพูดถึงนะคะเราจะเห็นว่า สาวกของพระเยซูคริสต์นะคะก็ ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะสาวกในที่นี้นะคะครูส้มจะไม่ได้พูดถึงแค่อัครสาวกอัครทูตหรือ บุคคลในพระคัมภีร์เท่านั้นแต่ครูส้มเล็งมาถึงตัวเราด้วยนะคะเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์สาวกของพระเยซูคริสต์เนี่ยเราต้องมีสิ่งหนึ่งนะคะก็คือเมื่อเราทำผิดอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องที่จะ U-turn กลับมานะคะการที่เรารู้ตัวว่าเราทำผิดหลายครั้งเนี่ยเรามักจะเป็นไงคะไปเลยนะคะไปแบบไม่มีสถานีจอดแต่พี่น้องคะเมื่อคนขับรถจะรู้ดีว่าหากเราทำผิดเราไปเนี่ยก็คือเราขับรถเลยไปถ้าเรารู้ตัวแล้วเราไม่กลับมาเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะอยากจะมีคำถามถามพี่น้องสักคำถามนะคะว่าเราจะแสดงออกถึงการเลี้ยวกลับมาหาพระคริสต์ได้ยังไงนะคะเรามาดูว่าหากเราทำผิดเนี่ยเราจะ เลี้ยวกลับมาหาพระคริสต์นะคะพระเยซูของเราได้ยังไงนะคะมี3ใจมาฝากพี่น้องถึงลักษณะที่เราจะแสดงออกว่าเราจะเลี้ยวกลับมาหาพระเจ้าเมื่อเราหลงผิดไปนะคะสิ่งหนึ่งเราต้องมีใจกล้าหาญนะคะพี่น้องเพราะธรรมตอนนี้ได้ชี้ให้เราเห็นถึงนะคะเปโตรที่กำลังเป็นไงคะรักษา นะคะทำภารกิจต่างๆรักษาคนง่อยคนตาบอดนะคะถ้าเราดูในข้อที่1ข้อที่10เราจะเห็นว่าเปโตรทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องคือยังไงคะพี่น้องเราดูพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะคะบทที่3ข้อ6ถึงข้อ8นะคะได้ชี้ให้เราเห็นว่าแต่เปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มีแต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่านคือในนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิดแล้วเปโตรก็จับมือขวาของเขาพยุงขึ้นในทันใดนั้นเท้า และข้อเท้าของเขาก็มีกำลังเขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหารพร้อมกับเปโตรและยอห์นทั้งเดินทั้งเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้านะคะพระธรรมตอนนี้ชี้ให้เห็นถึงสาวกของพระเยซูคริสต์กำลังทำภารกิจก็คือเปโตรกับยอห์นเนี่ยกำลังเป็นไงคะรักษาคนที่เป็นง่อยอยู่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เปโตรพูดคืออะไรพี่น้องคะเขาไม่ได้เอาเงินเอาทองมารักษามาพาหมอดีๆมาให้แต่สิ่งที่เปโตรมีก็คือองค์พระเยซูคริสต์ที่จะช่วยรักษาให้คนนี้หายนะคะแล้วก็นำความชื่นชมยินดีมานะคะเพราะว่า ทั้งสองมีใจกล้าหาญในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะคะ ไม่เพียงรักษาให้หายแต่พูดถึงนามที่ทำให้หายก็คือพระเยซูชาวนาซาเรตที่ทำให้หายหลายครั้งเราประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเราบอกว่าเรามีความรักของพระเจ้ากับญาติพี่น้องของเรากับคนรอบข้างพี่น้องคะแต่ว่าเราลืมสิ่งหนึ่งนะคะพี่น้องก็คือลืมใส่ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าลงไปเราจะบอกว่าเรามีความรักอย่างเดียวไม่ได้ก็ไม่สมบูรณ์แบบนะคะเขาก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์กับเรานะคะคนที่เราประกาศเราต้องบอกว่า เรามีความรักของพระเจ้าก็คือ ทางพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยให้เขารอดจากความบาปพี่น้องคะใส่ลงไปอีกสักหน่อยนะคะจะ เพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับการประกาศนะคะก็คือมีใจกล้าหาญเราต้องมีใจกล้าหาญ เมื่อเราเห็นว่าหากเรามีใจกล้าหาญแล้วชีวิตของ ท่านหนึ่งที่เรานำมาแล้วเราชอบสอนหรือเราชอบเป็นพยานบ่อยๆก็คืออาจารย์เปาโลใช่ไหมคะเมื่อก่อนท่านชื่อเซาโลเนี่ยท่านก็ข่มเหงคริสเตียนนะคะข่มเหงคริสเตียนทำร้ายคริสเตียนนะคะก็สุดท้ายท่านก็ได้มาเป็นคริสเตียนและท่านประกาศมีใจร้อนรนท่านมีใจกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเมื่อท่านรู้ว่าอะไรดีที่สุดท่านกล้าที่จะเลี้ยวชีวิตกลับมาหาพระคริสต์นะคะหลายคนบอกว่า เราอายที่เราจะเป็นไงคะเสียฟอร์ม ถ้าเป็นเด็กๆมัธยมเด็กๆประถมนะคะครูส้มก็จะสอนเด็กๆหลายครั้งเด็กๆบอกว่าไม่กล้าที่จะประกาศตัวว่าเราเป็นคริสเตียนนะคะถ้าผู้ปกครองฟังอยู่หนุนใจลูกๆนะคะว่าเราประกาศตัวนะคะเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็พร้อมที่จะเป็นไงคะให้พระเจ้านำชีวิตของเราถ้าผู้ใหญ่หากรู้สึกว่าทำผิดไปให้เราเลี้ยวกลับมาหาพระเจ้านะคะและเราจะเห็นว่า3มีใจกล้าหาญในการใช้พระวจนะนะคะสิ่งหนึ่งที่คริสเตียนเนี่ย หลายๆท่านนะคะไม่ใช่ทุกท่านนะคะหลายๆท่านเราบางท่านก็อาจจะรู้ตัวเองดีนะคะเราอ่อนแอสิ่งหนึ่งก็คือคริสเตียนเนี่ยไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นการประกาศ เราก็ไม่กล้าที่จะพูดใช่ไหมคะพี่น้องว่ามันถูกหรือผิดเดี๋ยวเพื่อนถามมาเพื่อนร่วมงานถามมาครอบครัวสามีภรรยาที่ยังไม่เชื่อถามเรากลับมาเราจะตอบยังไงนะคะหลายคนก็เป็นเช่นนั้นแต่ให้เรามีใจกล้าหาญศึกษาพระคำของพระเจ้าใช้พระวจนะให้ถูกต้องเหมือนอย่างอัครสาวกนะคะในข้อที่ 17 ถึง 26 เราจะเห็นถึงความจำเป็นมากในการใช้พระคำของพระเจ้าพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16ถึง17นะคะ ย้ำเตือนเราเสมอว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้านะคะพี่น้องในการให้เป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมนะคะในความชอบธรรมเราจะเห็นว่ามีครบเลยนะคะพี่น้องพระคำของพระเจ้าหากมีครบนะคะไม่เสียเปล่าที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าอยากให้เราใช้เวลาศึกษาอย่างจริงจังนะคะแล้วก็ข้อที่17บอกไงคะเพื่อคนของพระเจ้าจะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่างนะคะเราจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่11นะคะบอกว่าเพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้นตามอย่างนะคะ พวกที่ท่านกำลังทำอยู่หมายความว่ายังไงคะหลายคนอาจจะอ่อนแอในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแต่อยากให้พี่น้องที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องสำหรับวันนี้ที่เราจะได้รับพระพรของพระเจ้าอาจจะยาวไปสักนิดแต่ว่าสาระดีๆก็อยู่กับพี่น้องไปนะคะใช้เวลาศึกษาพระคำของพระเจ้ามีใจกล้าหาญนะคะเหมือนอย่างอัครสาวกของพระเยซูคริสต์นะคะที่จะเข้าใกล้ชิดพระเจ้าแล้วก็U-turn ชีวิตกลับมาหากมีอะไรที่ผิดพลาดไปเราก็พร้อมที่จะ ถอยหลังกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้เสมอขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องเพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรให้กับท่านอื่นๆที่ได้รับชมและรับฟังนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ